โอ้โหป้ายสวยนะฮะนี่
ป้ายสวยเลย
โอ้โห ย่านกติดป้ายอะไรครับ
ติดป้ายแล
นี้
ว
่
มังกร ขายที่ดินให้พ่อเหน่งนะที่มังกรมิเกลอ่ะ <laughs> ขายที่ให้พ่อกับแม่นะลูก
มองด้วยนะ
รู้เปล่า
มองป้ายด้วย
เนี่ยดูสิเนี่ยที่หนูเนี่ย ที่มังกรมิเกลอะลูกขายให้พ่อนะคะ มิเกล ขายที่ให้พ่อนู่นน่ะ
ไม่ใช่นกลูกพี่นี่
เนี่ยที่ดินแปลงสวยเนี่ยลูก ของพ่อเหน่งแม่เมย์อะของมังกรมิเกลอะลูก
นู่น
ขายให้หมดนะ <laughs> โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเค โอเคไหม จ้าจ้าจ้า การจะไปไหนลูก
มังกรบอกถึงบ้านแล้วไวจังเลย
ทำไมถึงบ้านไวจังเลย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มังกร
Mayday Story นะครับ ย่านกทำอะไรครับย่านกนี่
ย่านกจะทำห้องออฟฟิศ ทำออฟฟิศอยู่ห้องนี้และห้องนี้ให้เด็กๆมานั่งเล่น
โอ
แล้วก็เวลาน้องเหน่งน้องเมย์มีแขกมาก็จะได้มีห้องรับรองแขกด้วยเป็นรับรองลูกค้าเราด้วยค่ะ
้ อืม ครับ
ก็เลยเตรียม ความพร้อมที่จะทำ
กว้างยาวเท่าไหร่ครับย่านก
โอ้กว้างประมาณ6 เมตร ยาว <laughs> ยาว8 เมตรมั้ย ยาว8 เมตร
โหกว้างมาก
กว้าง6ยาว8ไปไหนอะ เจงไปไหนครับ ย่ามาเกือบไม่ทันเลย ครับครับผม
ไปไหนบอกยากก่อน
มังกรจะไปไหนลูก มังกรจะไปไหนครับ
เพื่อนไปไหน
ตอนแรกกำลังจะไปข้างนอกแล้วนะฮะย่ามาพอดี
ย่ามาพอดีเลย
เอากับข้าวมาให้
เอาไว้ตรงนี้ แกงเลียงปลาย่างใส่กุ้งค่ะนี่เนื้อปลาย่าง
อืม
ช่วยมันน้อยไปก่อนนะ
ได้อยู่
กุ้งน้ำยายหก ของย่าก็จะรสชาติหวานหน่อย
ครับ
แกงเลียงย่า เอามา แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวย่าตักแกงให้แป๊บเดียว ใจจะขาดใจจะขาดใจจะขาดเลย ใจจะขาดเลยใจจะขาดเลยชุดสวยจังเลยลูก
ก่อนนิ่งเอ๊ะ
เอวชุดสวยจังเลย
ตอนหน้าเขาเปลี่ยนไปหน่อยนะ
เห็นนิดนึง
แบบตาเขาคมคมขึ้น
แกงเลียงลูกย่าแกงไปให้
ได้คานได้วิ่งได้กินข้าวมีร่ม
ใช่ อันนี้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรมนะคะเรามาทานบุฟเฟ่ขนมจีนกัน โดยเอาแฝดมาด้วยนะคะวันนี้ญาติทิพย์ก็เป็นเจ้ามืออีกแล้ว น้ำยาป่าก็น่าทาน เห็นว่าจะมาลองเขียวหวาน เอ๋ ยาแห้งต้องเติมอีกรอบนึงเลยนะคะเนี่ยอร่อย ยาแห้งเติมกี่รอบแล้วคะ สองรอบป้าพลอยกี่รอบ
เดียวจะไปเอาส้มตำจ้ะ
รอบเดียวอ๋อจะไปเอาส้มตำ เอาแย่งน้อง
ตำเองเลยเหรอ
เดี๋ยว ไปที่เยอะ นี่หนีเลย ใช่
ทันไหม
เห็นไหม
ของกินไม่ใช่ของโยน ใจเย็นใจเย็น เสร็จเนี่ยผง ทะเลมีปูมีกุ้งนะคะผัดผงกะหรี่มอบให้แม่เมย์กับพ่อเหน่ง
ดีจังเลย
มีอุปกรณ์ด้วย
อันนี้เป็นเบาะนั่งที่ไปกับรถไฟฟ้าสามล้อไฟฟ้า
อืม
เวลาเราขี่ไปไหนเราก็พาเด็กๆนั่งได้ย่านกสั่งมาสองคันเลย
นี่
โอ
สั่งของย่านกคันของน้องเมย์น้อง
้
แม่อยู่นี่แหละ
เหน่งคันหนึ่ง
มิเกลลองนั่งแล้วเนาะ
เกณฑ์นั่งแล้วเอาไม่เกณฑ์นั่งนั่งไม่เกณฑ์นั่ง
มิเกลลองนั่งดิ
นั่งเร็วเร็วเร็ว
จะได้นิ่งๆ โอ้โหพอดีเลย
รุ่นรุ่นรุ่น
พอดีเลย
รุ่นรุ่นรุ่น
มังกรก็ไม่ธรรมดาไปแอบเอามือถือหนู
รุ่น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 อ่ะให้ย่าเก็บ ไม่ให้อีกไม่ให้
อันนี้ก็คือติดบนรถได้เลยใช่ไหมครับยัน
ค่ะ เขามีตัวล็อกสายล็อกข้างหลังเนี่ยค่ะ สายล็อกไอ้ที่เรานั่งขับอยู่แล้วก็ไปล็อกข้างล่างเนี่ย
อืม
อ๋อ
ครับ
ค่ะแล้วตัวนี้เขาก็มีสายเข็มขัดรัดล็อกซ้ายขวา <laughs> อยู่แล้ว
ไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องอุ้มละทีนี้ก็วางตรงนี้ได้
ใช่
อะไรลูกไม่ใช่
นั่นมี
ทิ้ง
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกคันหนึ่งสีสวย
ขอบคุณค่ะ
อันนั้นจะเบาะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงเอาไว้ให้มังกร
เอาไม่ให้เหรอ ไม่ให้แม่เหรอยื่นมา
มีที่พักเท้าเด็กๆค่ะเวลาเขานั่งแล้วก็เอาเท้าเหยียบ
อ๋อนี่ที่พักเท้า นี่นะฮะ
เขาก็เหยียบพอดีเมื่อกี้เขาก็เหยียบพอดี
พอดีเป๊ะเลย นี่ห้อยขาได้
นู่นอีก กินไม่หมด ใช่
โอเค
เมมาลูก
เนี่ยไปยืน
ท่านทิพย์เชิญค่ะ
มาเชิญครับ
เพราะว่าโครงการ
เออเด็กสองคนเด็กสองคน
เลยนะเออ
สองข้างข้าง
เมนั่งลูก
ขนาบ ไปขนาบไหม
ท่านทิพย์ค่ะ
อย่างงั้นแล้วแต่อย่างงี้ก็ได้
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมูเชิญค่ะตรงนี้เลยค่ะเจ้าของค่ะสวัสดีค่ะช่อง
อ๋อโอ้พี่จัดการเลย
เมเดย์ สตอรี่ ค่ะแม่น้องน้อยบ้านไร่ภูหลวงวันนี้ เรามาทำความดีกันโดยโครงการมังกรมิเกลแลนด์นะคะได้มอบเบาะนั่งรถตรวจการให้กับท่านผู้ใหญ่บ้านท่าน
โอ้โ
ครับ
ผู้ช่วยและท่าน
ห
ผมขอบคุณมากคร
ปกครอง
นี่
ับ
เบาะเนี้ยท่านผู้ใหญ่บ้านและผู้นำเนี่ยเขาจะมีรถตรวจการตอนกลางคืน
นะฮะ ครับ
เพราะว่าก็จะได้
ก็วันศุกร์วันเสาร์ครับ
ตรวจ
วันศุกร์ครับ
ความเรียบร้อยใช่ไหมท่านผู้ใหญ่ก็จะต้องมีรถนั่งบนรถตรวจการนั่งพิงซ้ายขวากัน มังกรมิเกลแลนด์ก็เลยเสนอโครงการนี้ไปอนุมัติเราก็ออกเหล็กขึ้นมาจากโครงการเรียบร้อยแล้วก็สั่งให้ทำเบาะนั่ง
ครับ
ครับ
โดยผู้ตรวจก็จะนั่งอยู่บนรถซ้ายขวามองสองข้างได้ก็เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วมังกรมิเกลแลนด์ก็ต้องมามอบอย่างเป็นทางการให้กับผู้ใหญ่
ครับ
เม
บ้าน
ผมขอบคุณมากคร
อา ครัับผม
บขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ
น้องเมย์ลุกมอบรถหน่อย
<laughs>
เบาะนั่งสบาย
เพลินนั่งนิ่ม
รับ
หนึ่งสอง โอเคเอาขึ้นรถเลยไหมครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะยกขึ้นรถเลยค่ะ
ไป
ยกขึ้นรถเลยค่ะ
อ๋อ
โอเค
ยกคนเดียวหนัก
รถตรวจการ เบาะตรวจการไปแล้ว
จะติดเหรอ เดี๋ยวค่อยโชว์
ไฟติดเลย
เดี๋ยวค่อยโชว์
นี่
เดี๋ยวขึ้น โอ้ยังเลอะอยู่เลย
ไม่เป็นไร
พอดีเป๊ะเลยอ๋อนั่งแบบนี้
เอาละ ครับผม
เนี่ยค่ะ
นี่
นี่แหละ
พอเราวัดนะคะ
ไฟ เดี๋ยวมีไฟติดครับซื้อมาแล้วครับไฟ
ครับ
เราเอารถท่านผู้ใหญ่บ้านเอารถไปจอดแล้ววัดแล้วก็ออกเหล็กกันที่โครงการเราเลย
ครับ
เนี่ยก็นั่งพิงสบายก็ทั้งชุดก็10,000 กว่าบาทค่ะ <laughs> มอบให้
เนี่ยนะ
อ๋อมีไฟข้างบนด้วย
ไฟ
มีไฟค่ะมีไฟ
นี่
เปิด
ครบเลย
เลย
อ๋อแบบนี้
ค่ะมีรถด้วย <laughs> มีไฟกระพริบ
ไกลๆครับ
ติด
เด็ด
โอเคครับติด
แล้วค่ะติดแล้วค่ะการค่ะ
ครับผม มาแล้วเราตั้งแบบไหนกัน
ตั้งแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ไฟมันมี
เหล็กทั้งอะไรก็10,000 กว่าบาทสวยงามเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
เนี่ยที่เขาทำเบาะนั่งที่บ้านน้องเมย์น้องหนิงไง
ใช่
ใช่
ไปตรงเนี้ยต้องกดลง
ทน
ใช่ค่ะ35 กิโล
ลูกใหญ่มากเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ใหญ่มากไม่ไหวแล้ว
เอ๊ะเขา
แดงมา
ทาอะไรขาวๆข้างบนเนี่ย
ไหนคะ
นี่
ขาวๆข้างบน
ทาพับอะไรทาปูนแดง
ทา ปูนกันมดกันแมลงกันอะไรไว้
อืม
ค่ะ เยอะ
อันนี้กันกระรอกนะฮะ
ดกมากค่ะ ถ้าผ่านมาทางนี้เนี่ยจะดกทุกปีค่ะบ้านคุณหมู
เคยไม่ ใส่แล้ว
ดอกไม้สวยครับ ผีเสื้อบินผีเสื้อบินปึ๊บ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 นี่ นี่ ผีเสื้อบินนี่ นี่นี่นี่ เฮ้ยมีผีเสื้อน้อยบินด้วย แก้วเห็นไหมลูก
รถเล่น
ก็ฝนตก
ขอจับหน่อยค่ะ
ก็จะพาไปไหนก็ไม่รู้บอกกันนะชะโงกดูหน้าต่างทุกวัน
ได้ไหมจับได้ไหม จับได้ไหมคะ
ครับ
บอกเดี๋ยวเขาพาขึ้นรถฝนตัวตกบอกเอ๊ะเขาจะพาไปไหนกันนะ เห็นเปิดหลังรถแล้วก็จับ
ต้องมังกรจับได้ที่นี่ไม่ค่อยยอมไม่จับ
ไอ้จนไอ้ ยัดเข้าไปเลยเนี่ย
ถ้าไม่คุ้นก็ไม่ให้จับเลย
จริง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 
ทีนี้โตแล้ว
จริงจริงฮะ
โตแล้วจำได้เห็นชัด
เออ
จับหน่อยค่ะ
ชักเริ่มจำได้แล้ว
หน้าตายิ้มแย้มค่ะดีใจมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เอาไปเขย่าเล่นแล้วก็พอเหลือแล้วก็ไปให้ เหลือแล้วไปให้หลานให้แห้ง
สะสมเอาไว้
ขอบคุณคร
ในเบาะ
ั บ
มาเอาของย่ามาเอาของย่ามาขอ
เอองงงงเอ้ย
อยากให้แล้วก็แล้วกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ยิ้มใหญ่เลยยิ้มใหญ่เลยมิเกลยิ้มใหญ่เลย
รถจอด
ขอได้ไหมคะ
ไม่ได้มิเกลอะมิเกลไม่ได้ตาม
งงง
ได้ไหมได้ไหม
มังกรอาจจะได้
ไม่ยอมปล่อยไม่ยอม